สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้ก็เอา Competency ตัวถัดไปนะครับของหนังสือ Flex Your Feeling มาคุยกัน ก็คือเรื่องของ Communication ซึ่งถือเป็น ทักษะสำคัญอันหนึ่งในยุคปัจจุบันนะครับของโลกการทำงานที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนความเร่งรีบ มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การสื่อสารมันไม่ใช่แค่เพียงการส่งสารจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งแค่นั้นแล้วนะครับ มันคือการสร้างความเข้าใจ ความเชื่อมโยง การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอย่างมีคุณภาพในระหว่างผู้คนที่อยู่ในทีม อยู่ในองค์กร ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นรากฐานของประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็การเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี เพราะฉะนั้นพื้นฐานของคำว่า communication หรือการสื่อสารเนี่ยผมว่าคนเราสื่อสารกันมาตั้งแต่เกิดเนาะมีการสื่อสารแล้วแต่จะเป็นทางสายตาทางการร้องไห้ มันก็คือการส่งสารหรือส่งสัญญาณบางอย่างให้กับอีกคนหนึ่งทราบว่าเราต้องการอะไร แต่สังเกตไหมครับว่าในโลกที่มีการเชื่อมต่อกันแบบตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเนี่ยการสื่อสารกลับกลายเป็นปัญหามากขึ้นเรื่อยๆในทุกวันนี้ ยิ่งเฉพาะในยุคปัจจุบันนะครับ ปัญหาการสื่อสารที่ไม่มีประสิทธิภาพมันเกิดขึ้นเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารที่ขาดความชัดเจน พูดสั้นๆ คิดว่าอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเข้าใจ แต่กลายเป็นว่าทั้งสองฝั่งไม่เข้าใจกันเลย หรือการไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริง การปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึก การฟังโดยไม่ตั้งใจทำอย่างอื่นไปด้วย ฟังไปด้วย ซึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้ฟังอยู่ดี สิ่งเหล่านี้มันมักจะนำไปสู่การเข้าใจผิด การสูญเสียความไว้วางใจ การทำลายบรรยากาศในการทำงานนะครับ รวมถึงการสร้างบรรยากาศในการทำงานที่มันตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ทีมเกิดความขัดแย้ง องค์กรเกิดความขัดแย้ง ความเข้าใจผิดกันเต็มไปหมดเลย แทนที่จะทำงานต้องมานั่งแก้ข่าวแก้ข่าวแบบนี้นะครับ อันนั้นถือว่าการสื่อสารมีปัญหา ดังนั้นการสื่อสารที่ดีมันคืออะไร คนที่มี mental health ที่ดีนะครับ ก็มักจะมีทักษะเรื่องของ communication ที่ดีไปด้วย คือเขาสามารถที่จะสื่อสารได้ คือการสื่อสารที่ดีไม่ได้แปลว่าพูดเก่งหรือเขียนเก่ง แต่สามารถที่จะสื่อเอาความรู้สึกของตนเอง ไปสู่อีกฝั่งหนึ่งได้ รวมถึงการจัดการกับความรู้สึกของตนเอง การเลือกวิธีการสื่อสารที่เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังที่ทำงานน่าจะเคยเจอนะฮะ อย่างเช่นเวลาที่หัวหน้าของเราไม่แฮปปี้กับการทำงานของลูกทีม พนักงานบางคนในทีมทำงานผิดพลาด ถ้าหัวหน้าเขาไม่สามารถจะแยกแยะความรู้สึกของตนเองออกจากสถานการณ์ แยกแยะออกไปเช่นความผิดหวัง ความเครียด ความกลัวเนี่ยนะครับ เขาอาจจะสื่อสารด้วยน้ำเสียงที่แบบก้าวร้าวตำหนิรุนแรงโดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวนะครับถ้าเขามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองก่อนเนี่ยเขาก็จะสามารถเลือกวิธีการสื่อสารที่ตรงแต่ว่าไม่สร้างความขัดแย้งสามารถที่จะสื่อสารด้วยความเคารพอีกฝ่ายหนึ่งได้มากขึ้นประเด็นตรงนี้แหละครับคือหัวใจของคำว่าการสื่อสารไม่ใช่แค่สักแต่ว่าผมพูดตรงๆนะผมพูดตรงๆนะเคยได้ยินใช่ไหมเดี๋ยวนี้จะบอกเนี่ยผมเป็นคนตรงๆอันนี้แปลว่าเขาเป็นคนสื่อสารที่ดีใช่ไหมไม่ใช่การสื่อสารที่ดีไม่ใช่แค่ตรงนั้นนะฮะฉะนั้นคนที่มี mental health ดีๆนะครับเวลาเขาสื่อสารเขาจะมีวิธีการยังไงบ้างอันแรกคือเขาจะรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองก่อนที่จะสื่อสารอะไรออกไปนะเขาจะรู้เรื่องของ self awareness ก็คือเอาตัวแรกนี่แหละมา มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงเขากำลังโกรธเขากำลังรู้สึกไม่ดีเขาสามารถที่จะตระหนักในอารมณ์ของตนเองก่อนที่จะสื่อสารออกไป นะฮะไม่งั้นแล้วมันก็จะกลายเป็นการสื่อสารที่ขาดความยั้งคิดทำให้เกิดความรู้สึกเชิงลบกับทุกคนได้ดังนั้นคนที่สื่อสารเก่งๆอะครับเขาจะต้องควบคุมอารมณ์รู้ทันอารมณ์ของตนเองไม่เอาอารมณ์ของตัวเองมาครอบงำแล้วก็สื่อออกไปทั้งๆที่อารมณ์ยังไม่ค่อยดีเพราะเขารู้ว่าถ้าสื่อแบบนั้นอะผลลัพธ์ที่ออกมามันแย่แน่ๆเพราะฉะนั้นคนที่มีทักษะมีเรื่องของ emotional quotient ดีๆครับเขาจะมีสติรู้เท่าทันตัวเองก่อนที่จะสื่ออะไรออกไปเสมอ นอกจากรู้เท่าทันอารมณ์ตนเองแล้วนะครับคนที่มีการสื่อสารที่ดีเขาจะมีทักษะการฟังที่เราเรียกว่า active listening หรือว่า deep listening จะเป็นการฟังแบบเข้าใจในความรู้สึกของอีกฝ่ายไม่ใช่ฟังเพื่อจะหาจังหวะโต้แย้งหรือฟังเพื่อจะหาจุดบอดที่จะสวนกลับ หรือฟังไปทำอย่างอื่นไปด้วยอันนั้นเราไม่ได้เรียกว่าฟังนะครับ listening อันนั้นอาจจะแค่ hearing นะฮะก็คือผ่านหูซ้ายแล้วเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอะไรแบบนั้นนะครับแต่คนที่มี deep listening หรือว่า active listening เนี่ย จะสบสายตาพยักหน้าฟังอย่างตั้งใจจริงๆพร้อมกับตาก็จะมองอากัปกิริยาของคนพูดว่าเขาพูดเนี่ยด้วยความรู้สึกยังไงด้วยความ มี สัญญาณบางอย่างออกมาจากภาษากายในจังหวะที่เขากำลังสื่อสารอยู่หรือเปล่าอันนี้เราเรียกว่า active listening หรือว่า deep listening ซึ่งถ้าคนที่สื่อสารเก่งๆแล้วเขามีเรื่อง deep listening อะครับผมว่าเขาจะสามารถเข้าใจอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะฮะว่าตอนนี้คนที่พูดอยู่แบบนี้เขารู้สึกยังไงเคยเจอไหมครับเวลาไปถามลูกน้องที่เขาอาจจะรู้สึกเฮ้ยช่วงนี้ทำไมรู้สึกซึมๆไปเนาะพอไปถามลูกน้องเอ้าเป็นไงบ้างวันนี้แล้วลูกน้องตอบว่าอ๋อไม่เป็นไรครับพี่แค่เครียดนิดหน่อยแต่ภาษากายมันไม่ใช่หน่อย ถ้าเราเป็นพวก deep listening จริงๆเนี่ยเราจะจับความรู้สึกได้ทันทีว่าที่เขาพูดกับที่เขารู้สึกมันไม่ได้ไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นหัวหน้าของน้องคนนี้แน่นอนครับ เราคงไม่ตัดบทแล้วก็จากกันแล้วก็แยกย้ายต่างคนต่างทำงานถูกไหมฮะ เราคงต้องหาจังหวะเวลาเพื่อจะดึงเขาเข้ามา แล้วก็มาพูดคุยกันในเชิงลึก เพราะเราจับสัญญาณได้ว่าเขามีความผิดปกติบางอย่าง อันนี้คือประโยชน์ของ deep listening ซึ่ง ผมพยายามจะส่งเสริมเวลาไปอบรมเรื่องพวกเกี่ยวกับ supervisory skill เนี่ยนะฮะ ก็พยายามที่จะ สร้างให้คนเนี่ยมีทักษะในเรื่องของ listening คือเรามีสองหูก็จริงอะแต่เราสองหูของเราเราไม่ค่อยฟังแบบตั้งใจอะแล้วก็ไม่ค่อยฟังแบบเข้าใจด้วยนะฮะ คือฟังแบบขอไปที หรือบางครั้งก็ฟังเพื่อจะโต้ตอบเพื่อจะสวนกลับอย่างเดียว ซึ่งอันนั้นนะมันไม่ค่อยจะดีนักนะครับ ปัจจุบันนี้ก็อย่างที่ท่านผู้ฟังได้เข้าใจอยู่นะครับ เรื่องของ communication เนี่ยมันเป็นต้นทางจริงๆ ไม่ว่าจะสร้างปัญหาหรือจบปัญหา มันก็คือเรื่อง communication เพราะฉะนั้นเราอาจจะมองกลับมาที่องค์กรตัวเองก่อนก็ได้ ว่าจะทำยังไงให้องค์กรหรืออาจจะทีมงานของเราเนี่ยมีการสื่อสารผ่านกันที่ดีนะมีระบบการพูดคุยกันอย่างเปิดใจ ถ้าเราต้องการแบบนั้นจริงๆอ่ะตัวคนที่จะต้องเริ่มต้นก่อนก็คือคนที่เป็นหัวหน้านั่นแหละ จะต้องมีการ ฝึกทักษะในการที่จะสื่อสาร ฝึกทักษะที่จะควบคุมอารมณ์ตนเอง ไม่ปล่อยให้มันปรี๊ดแตกออกมาจังหวะที่เราอารมณ์เสียในการสื่อกับลูกน้อง ซึ่งถ้าเราสามารถทำตรงนี้ได้แล้วเราก็เอาบรรยากาศแบบนี้ส่งต่อไปยังทีม ผมว่าการสื่อสารมันจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เมื่อกี้คุยกันไปก็คือเรื่องของ active listening จะทำยังไงให้ทีมของเราทุกคนวางโทรศัพท์มือถือ วางคอมพิวเตอร์ ปิดหน้าจอในจังหวะที่เราคุยกันอะนะครับผมไม่ค่อยชอบนะครับ คืออาจจะด้วยมันทำให้การสื่อสารมันไม่ทะลุทะลวงอะเวลานั่งประชุมกันเงี้ยลูกน้องก็จะหยิบมือถือขึ้นมาบ้างนะครับ บางคนเวลาไปประชุมกับหลาย ๆ แห่งอะฮะกับลูกค้ากับที่ประชุมกับที่ผู้บริหารเนี่ย ผมก็แปลกใจนะหยิบเอาคอมพิวเตอร์เข้ามากันทำไม ทั้งๆที่ในการประชุมครั้งนั้นอาจจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ แล้วพอเอาคอมพิวเตอร์เข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยเปิดหน้าจอเมื่อนั้นนะครับ มันจะ switching ได้ทันที จากจอนี้อาจจะเปิดรายงานการประชุมอยู่สักพักหนึ่งทนไม่ได้ก็ต้องไปเปิดอินเทอร์เน็ตบ้าง ตอบเมลบ้างนะครับ ตอบแชทบ้างผ่านหน้าจอ ซึ่งสุดท้ายมันทำให้การฟังของเราอ่ะมันไม่ active มันไม่ deep listening แล้วมันก็หลุดพอออกจากที่ประชุมไปยังต้องมานั่งถามกันเลยว่าเมื่อกี้เขาสรุปกันว่าอย่างไง อย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นหัวหน้าทีมแล้วสามารถที่จะทำให้การสื่อสารมันจบอยู่ในวงนั้นได้ โดยที่ลดเรื่องของ สิ่งที่มันจะดึงเราออกไปจากการสื่อสารที่ดีอะ distraction พวกนั้นนะครับ มันก็จะช่วยทำให้เรื่อง communication ในองค์กรดีขึ้น แล้วเราเองก็จะกลายเป็นผู้นำที่มีทักษะในการ communication ทั้งการสื่อทั้งการรับ เป็นทักษะที่สามารถจะสร้างทีมงานสร้างแรงจูงใจให้กับทีมได้นะครับ ก็ประเด็นวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ